ครู Teach for Thailand สำหรับหนูนะคะ เป็นคนที่แบบเข้าถึงง่าย friendly แล้วก็เรียนสนุกค่ะ
ช่วยเรื่องการเรียนของนักเรียน บางคนที่ไม่ได้ครูก็จะเข้าไปสอนเลย
ตลกดีครับ มีคารมดีกับเด็ก แล้วก็เข้าใจเด็กในทุกๆเรื่องครับ
ได้เห็นถึงความพยายามที่แบบจะพัฒนาให้เด็กมีโอกาสในหลาย ๆ เรื่องให้ได้เหมือนคนในเมืองค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเมเม่ ศึกษาอยู่ชั้นม สอง เป็นชาวอาขาค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อโมบาย อายุ สิบสี่ ปี อยู่ชั้นม สาม ค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อคูดอายุ สิบห้า อยู่ม สาม ครับ
ตอนนี้ก็ไม่มั่นใจในตัวเองว่าจะทำได้ไหม จะทำในสิ่งที่ตัวเองหวังหรือเปล่า หรือว่าอนาคตเราอาจจะแบบเปลี่ยนความคิด แล้วก็เป็นคนที่แบบเข้าหาคนไม่เก่ง ต้องให้คนมาเข้าหาก่อน
เราต้องไปเจอกับคนในสังคมใหม่ เพื่อนใหม่ และครูใหม่ค่ะ กังวลก็เพราะว่าถ้าสมมุติว่าไปย้ายไปในเมืองแล้วกลัวไม่มีเพื่อนค่ะ
สิ่งที่ผมมองว่าควรพัฒนาก็คือสมาธิครับ เพราะว่าเวลาซ้อมหรือว่าเวลาเรียนสมาธิชอบหลุดครับ
ปกติอยู่บ้านจะช่วยแม่ขายของ แล้วก็เลี้ยงน้อง แล้วก็หาอาชีพเสริมเล็กน้อยค่ะ อาชีพเสริมนี้จะทำเป็นพวกแซนด์วิชค่ะ แซนด์วิชขาย
กิจวัตรประจำวันที่ Academy ก็เช้ามาก็ตีห้าครึ่งแล้วก็อาบน้ำครับเจ็ดโมงก็กินข้าวแล้วก็ออกรถมาโรงเรียนครับ แล้วก็เรียนถึงสี่โมงรถก็มารับไปที่สนามแล้วก็ซ้อมบอลถึงหนึ่งทุ่มกินข้าวกับแคมป์ครับ
ก็ตื่นนอน ล้างหน้าแปรงฟัน ทำกับข้าว ช่วยงานพ่อแม่ โตขึ้นอยากเป็นหมอเพราะว่าชอบการช่วยชีวิตผู้อื่นอะไรประมาณนี้
อาชีพที่อยากจะเป็นคือนักชีววิทยาทางทะเลค่ะ แล้วก็ VTuber
อยากจะเป็นนักฟุตบอลอาชีพครับ ถ้าไม่ได้ไปเป็นนักฟุตบอลผมก็อยากจะเป็นพวก cast เกมเกมเมอร์อย่างเงี้ยครับ
ที่จริงใจผมอยากให้เขาเป็นเป็นครูอะครับ อยากให้เขากลับมาพัฒนาที่โรงเรียนในหมู่บ้านนะครับ
แม่คิดว่าอยากให้เขามีแบบอาชีพอย่างเงี้ยหาเลี้ยงตัวเองได้อย่างเงี้ยเป็นคนดีอย่างเงี้ยอย่างแบบเนี้ยค่ะแม่ก็บ่คาดหวังอย่างนักเนาะ
คือเล่นด้วยเรียนด้วย แต่จะได้แค่ไหนถ้าอาจเล่นฟุตบอลไม่เก่ง แต่เขาเรียนเก่ง เราก็ไม่จำเป็นต้องมาเลือกสองทาง หรือถ้าเขาเรียนไม่เก่ง แต่เขาต้องเล่นฟุตบอลได้เพราะเราผมเป็นนักฟุตบอลผมรู้ว่ามันสามารถจะช่วยกันได้
ครูที่หนูคิดว่าจะช่วยหนูได้ต้องเป็นแบบ ครูที่ support หนูคอยให้กำลังใจหนูแล้วแบบเวลาทำผิดพลาดก็แบบไม่ซ้ำเติมค่ะ
ไม่ดุไม่ใช้คำพูดรุนแรงอย่างนี้ครับค่อยๆพูดค่อยจาแล้วก็สองไปทีละนิดทีละนิดคือเราไม่ให้ว่าทุกอย่างอ่ะจะให้เขาเป็นทีเดียวไม่ได้
คุณครูอาจจะแบบสอนไปถึงเจาะจงเรื่องนั้นแล้วก็เข้าใจเราจริงๆเผื่อแบบเวลาเราต้องการปรึกษาเรื่องอื่นๆก็ต้องเข้าใจปรึกษาได้
ครูเมื่อก่อนกับครูมาเดียวมันเหมือนกันมาเดียวมันหัวเปียงกันเห็นแล้วเนี่ยจานจานจานห้องครูเนี่ยเป็นเซลล์เห็นแล้วเนี่ย เด็กอ่อนก่อนนี่กลัวครูมาเดียวมีแม่ก็ขยี้ใครคือครูเหมือนทำใจแบบปั๊บตัวเขาหาวัยรุ่นเนี่ยมันจะสอนง่ายอยู่
คิดว่าคุณครูจะมีความช่วยเรื่องแบบติวอย่างเงี้ยครับ ส่วนที่ไม่เข้าใจครับ เช่น ภาษาอังกฤษผมไม่ดีเรื่องสำเนียงก็ฝึกเรื่องสำเนียงครับให้ครับ
ที่จริงๆเนี่ยนะผมเห็นคุณครูเขาน่าสนใจเด็กๆดีมากเลยครับ คือทันทีที่มีการ support เกี่ยวกับการแข่งขันหรืออะไรเงี้ยเขาก็จะเข้ามาช่วย คือเด็กๆก็จะได้เล่นมีความสุขในการเล่นบอลที่นี่
โรงเรียนจะสอนความรู้แล้วก็พวกทักษะการใช้ชีวิตแบบนี้อะค่ะ
สิ่งที่ผมชอบมาโรงเรียนก็คือได้การได้เรียนหนังสือครับ แล้วก็ได้เจอกับเพื่อนๆครับ คาดหวังว่าให้เป็นผู้ใหญ่ที่ดีครับทำงานแล้วก็เป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพครับ
ได้เจอเพื่อนได้รับความรู้กลับไปบ้าน ถ้าเราไม่มีความรู้เราก็ไม่ได้ทำตามในสิ่งที่เราฝัน
ทุกๆวันนักเรียนแต่ละคนแบกรับความหวังความฝันของทั้งตนเองและครอบครัวมายังโรงเรียน ครูคือคนสำคัญที่จะเข้าใจความแตกต่างและพัฒนาพวกเขาได้ ร่วมกันส่งเสริมให้เด็กไทยทุกคนสามารถกำหนดชะตาชีวิตของตนเองได้ ด้วยการศึกษาที่เท่าเทียม ร่วมสนับสนุนโดยการสมัครเข้าร่วมโครงการบริจาคเงินเพื่อสนับสนุน ติดตามข่าวสารทางเว็บไซต์และ Social Media Teach for Thailand สอนเพื่อประเทศไทย